ถ้าเคารพหลวงปู่มั่นจริงต้องปฏิบัติตามนั้นหากไม่ได้หมดแต่ก็ ไม่มีคำว่าประมาท เล็กๆน้อยๆถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษา เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเราทางนั้น เปรตผีตัวไหนจะมารักษาให้เรา มันจมลงในนรก ทุกขติภูมิก็มีแต่พระกับอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ ก็มันเห็นนี่ ภาวนาเห็นหรือยังล่ะพวกเรานั่นเห็นโลกเห็นสวรรค์ไหมล่ะ หรือเห็นเปรตผีนี่หัวใจก็ยังไม่เห็นอยู่ ถ้ำสาริกา จึงเปรียบเสมือน ธรรมเหมือนวินัย ครอบโลกครอบจักรวาลอยู่หลวงปู่คิดอย่างนี้ นั่นข้อปฏิบัติที่สมบูรณ์ขององค์หลวงปู่มั่นโพธิสัตโต บ่งบอกให้เห็นว่านี่การตั้งมั่นแห่งธรรมแห่งวินัยการตั้งมั่นแห่งพระพุทธศาสนา ไม่งั้นจิตขององค์ท่านไม่รวมลงสู่ฐานสุด ถอนออกมาก็เป็นปัญญาที่เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ พิจารณาไตรตรอง จนวางจนละอาสวะอย่างกลาง กามราคะถูกถอนรากถอนโคนด้วยสติกำลังปัญญาขั้นนั้น ท่านจึงสามารถยังทราบไปหมดว่าสร้างบารมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นไหม ท่านผู้ยังทราบผู้ยังรู้จริง ไอ้พวกเรามีแต่ยังรู้ปลอมๆ ท่านยังรู้อย่างทราบจริงว่าในสมัยพุทธกาลทำยังไง พระวินัย รักษาแบบไหน ในสมัยพุทธกาล ท่านยังรู้อย่างทราบจริงนี่ ยังทราบไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกว่าเทวดาอยู่ยังไง พรหมอยู่ยังไงไอ้รูปพรหมอยู่ยังไงสุทธวาสห้าชั้นอยู่แบบไหน ยังทราบไปหมดว่าในสมัยพุทธกาล หรือพุทธันดรไหนพุทธเจ้า รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยแบบไหนคณะสงฆ์รักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยแบบไหน ท่านทราบไปหมดนี่ ในลานชาติแห่งการระลึกถอย สร้างบารมีมากี่พุทธันดร องค์ท่านทราบนี่ของแท้ พวกเรามีแต่แบบของปลอมๆกัน มีแต่ยังทราบนั่นยังทราบนี่เพื่อหาเล่ห์เหลี่ยมลวงโลก เพื่อต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอ ในเวลาตายไปจะไปถึงไหนล่ะ เขาไม่สนนี่เพราะพวกเธอไม่เห็นนรกเห็นสวรรค์จริงนี่เห็นแต่ในตำรา ลิ้นนี่มีกระดูกนี่พูดไปได้ว่ายังทราบตรงนั้นยังทราบตรงนี้รู้ไปหมด รู้ว่าราจิคนนั้นคนนี้รู้นรกรู้สวรรค์ถ้ารู้นรกรู้สวรรค์แล้วจะกล้าทำชั่วเหรอจะกล้าผิดหลักธรรมหรือวินัยเหรอ แม้แต่เล็กๆน้อยๆเหมือนหลวงปู่มั่นพุทธิสัตโตนั้นของแท้อย่างทราบแบบนั้น เก็บ หอมรอมริบละเอียดละออที่สุดทำสังคายนาขึ้นเพื่อศิษย์สายหลวงปู่มั่นได้เพื่อปฏิบัติแล้วพวกเราเป็นผู้ทำลายไหม ศิษย์หลวงปู่มั่นเป็นผู้ทำลายไหม ไหนบอกว่าเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นศิษย์สายป่า รักษาไว้ไหมเด็กเล็กน้อยๆเหมือนหลวงปู่มั่นภูริโต เอาหลวงปู่มั่นภูริโตหาอยู่หากินไหมเอาหลวงตาบัวหาอยู่หากินไหม เห็นแต่รองเท้านี่ท่านก็ยังใส่ชั้นเดียว ลองคิดดูที่รองเท้าชั้นเดียวเป็นยังไง นั่น พระวินัยมีอยู่นี่ เห็นไหมหลวงปู่หลวงตาบัวเรานี่แจกแจงอย่างละเอียดนี่รองเท้าก็ต้องรองเท้าชั้นเดียวนี่เป็นอย่างนั้น เราไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรมากมายนักนะแต่เพียงพูดให้ฟัง เราพูดถึงถ้ำสาริกา ทำให้หลวงปู่ มอบให้องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตในการยังทราบนรกสวรรค์อดีตชาติสมัยพุทธันดร ว่าอยู่แบบไหน เมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ปกครองสงฆ์แบบไหนคณะสงฆ์รักษาหลักธรรมหลักวินัยแบบไหนนั่นของแท้นั่นของจริง นั่นจึงเป็นบุคคลอันเอกของโลก ใครแล้วจะเปรียบใครแล้วจะเสมอเหมือนองค์ท่านได้ พวกเรานี่มีแต่ออกมาแล้วก็รู้ๆนรกสวรรค์ ภาวนาเห็นหมด ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกต่อกันไปอุ้ยท่านเก่งอย่างนั้นอย่างนี้เลิศประเสริฐนะอย่าไปตำหนิท่านนะ เป็นเพียงอากัปกิริยาบางทีท่านก็กินข้าวตลอดเวลาบางทีท่านก็ซดลาบเลือด บางทีท่านก็เต้นก็หัวท่านก็ร้องเพลงท่านเป็นพระอรหันต์นะ ใครเป็นคนพูด ลูกศิษย์อะไรมันตัวดีนั่นกี่ภพกี่ชาติแล้วปากจะเน่าจะเหม็นไม่มีวันที่จะจบจะสิ้น เป็นอย่างนั้น พระพุทธศาสนาจึงเสื่อมไปเสื่อมไป แต่พวกเราพระสายป่านี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ยังทราบอยู่ที่ถ้ำสาริกานั่น หลวงปู่แน่ใจตายใจเลยว่าพุทธศาสนาไม่มีคำว่าเสื่อม อันนี้ได้บอกว่าฝ่ายคันธธุระฝ่ายวิปัสสนาธุระมันเข้ากันเลย ไม่รู้ว่าไหนวิปัสสนาธุระไหนคันธธุระ นั่นเป็นอย่างนั้นก็เลยพูดให้ฟัง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่เป็นผู้อย่างทราบจริงเป็นของจริงเป็นอย่างนั้นของแท้เป็นอย่างนั้น ครอบไปหมดในใจโลกธาตุ สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ไม่มี สิ่งไหนที่จะละแคะละคายองค์ท่านเลย การอย่างทราบพระองค์ท่านพออย่างทราบปั๊บแล้วนำการอย่างทราบนั้นมาปฏิบัติ สามเณรอยู่แบบไหน พระอยู่แบบไหนแต่ระเบียบปั๊บท่านสอน อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่แต่พระสังขารนั่น เห็นไหมล่ะ ท่านก็เอาจริงเอาจัง เอาตามนั้น เพราะท่านยังทราบหมดนี่ นี่พวกเรานี่โอ้ยอย่าพูดนี่บอกว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ก็ไม่ใช่แล้วเป็นพระอรหันต์หมดเป็นพระอรหันต์หมด นี่พระรูปหนึ่งมาพูดถึงเรื่องนี้แหละ เรื่องบาตรนี่นะเห็นเราใช้บาตรสเตนเลส เราพ่นสีของเราเนี่ย มาว่าเราเอ้ยท่านใช้บาตรสเตนเลสผิดพระวินัยเห็นไหมเป็นเข่งเกินไป ท่านใช้บาตรสเตนเลสผิดพระวินัย นี่เห็นไหมล่ะบาตรเหล็กแบบผมนี่ ต้องไปอบไปบ่มจึงจะถูกพระวินัย เห็นไหมล่ะ ก็เห็นแต่สิกขาลาเพศไปหมดแล้วไอ้พวกถูกพระวินัยนั่นน่ะ เห็นแต่ตายคารูเขาหมดแล้วไอ้พวกถูกพระวินัยนั่นน่ะ หลวงปู่มั่นอย่างทราบนี่ โมคณะ รังเกียจบาตรสเตนเลสให้ฟังนะ ให้ฟังแค่หลวงปู่ล่าเขนประตูหลวงปู่เจ้าก็หลวงปู่มั่นผู้ทำกลางสงฆ์น่ะ นี่ให้หมู่คณะฟังนะ บาตรสเตนเลสนี้จัดเข้าในบาตรเหล็กเหล็กที่ไม่เป็นสนิม หมู่คณะไม่ต้องรังเกียจ ใครจะบ่มใครจะอะไรก็ตามใครจะไปทำให้มันสี ให้มันหมองลงไปนี่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่อย่าให้มันสีแวววาวก็แล้วกัน จริงก็ไปเผาไปอะไรนั่นแหละไม่เผาก็ไปเอาสีอะไรทาก็ไป นั่นเรื่องของเรื่องมันนั่น แล้วจะว่าไง ก็ต้องเชื่อหลวงปู่มั่นพุทธิโตที่เพราะท่านยังทราบจริงของแท้ นี่พวกเรามันจะของปลอมกันหมดนั่นแหละ นั่นยังทราบจริงไม่กล้าทำชั่ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเห็นไหมล่ะหลวงปู่มั่นพุทธิโตนะของแท้เป็นอย่างนั้น พระวินัยนี่เรียบ โอ้ยเรานี่ลงแบบสนิทใจเลยเราลงหมอบเลยหมอบให้กับหลวงปู่มั่นพุทธิโตนี่ องค์อื่นเราก็ฟังสักแต่ว่าฟัง เฉยๆนะ เดี๋ยวองค์นี้รูปนี้รูปเดียวก็คือหลวงปู่มั่นพุทธิโตนี่ เราหมอบจริงๆตั้งแต่ที่เราครองฆราวาสโน่นนี่ของจริงเป็นอย่างนั้นท่านเห็นจริงนี่เห็นนรกจริงเห็นสวรรค์จริง นั่นระลึกชาติได้จริงนี่จึงเห็นในสมัยพุทธกาลว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงพระพุทธเจ้าอยู่แบบไหนคณะสงฆ์สาวก ทำแบบไหนในการทำสังคายนาแต่ละครั้งทำแบบไหน ท่านเจ้าของท่านอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เวลาที่จิตขององค์ท่านดิ่งเข้าไปจุดนั้น มันก็ดิ่งจริงแล้วก็ทราบจริงด้วยเหตุและผลที่ถ้ำสาริกา เดี๋ยวพวกเรานี่มีแต่ของปลอมไง อวดอ้างแต่พระคุณว่าเลิศว่าประเสริฐว่าระลึกชาติถอยไปได้หมด ว่าไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ <laughs> แต่ตัวเองจะไป แล้วทำไมตัวเองจะต้องทำปฏิกิริยาหรือทำอากัปกิริยาต้องเดินลงนรกด้วยการผิดพระวินัย ไม่มีทางรูปนั้น พระวินัยนี้ก็คือตัวของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัย ก็คือประมาทพระพุทธเจ้า ประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้นั้นจมในนรกไม่สงสัย สถานที่ต่างๆที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ ท่านออกวิเวกนี่จึงเป็นสถานที่มหามงคล ยิ่งหนองผือนาใน เป็นสถานที่ที่บั้นปลายสุดท้ายที่องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ประกาศพระศาสนา สอนเราลูกศิษย์ลูกหาให้ยืนยาวต่อทอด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 กันมาจนถึงปัจจุบัน